สวัสดีครับ ผมชื่อนายสิทธิพัฒน์ แสนสงสาร ตำแหน่งครู โรงเรียนบ้านหนองไม้สอ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเพชรบูรณ์เขต 3 ชื่อผลงาน การจัดการเรียนรู้เรื่องความหมายและความสำคัญของกฎหมาย ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนบ้านหนองไม้สอ โดยใช้รูปแบบการเรียนรู้แบบสืบเสาะ 5E ร่วมกับเทคโนโลยี OBEC Content Center แรงบันดาลใจในการจัดทำนะครับ พบว่านักเรียนมีปัญหาด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนเรื่องวิชาสังคมศึกษา เรื่องความหมายและความสำคัญของกฎหมาย ที่ไม่กำหนดของโรงเรียน จึงทำให้นักเรียนอาจจะเกิดปัญหา อันเนื่องมาจากเนื้อหาที่มีจำนวนมากเกินไป และในรายวิชาสังคมนั้นมีความจำเป็นที่ต้องจำและเรียนรู้เนื้อหาเป็นจำนวนมาก การศึกษาพบว่าการแก้ปัญหาในเรื่องดังกล่าวจำเป็นต้องมีการจัดการเรียนการรู้ร่วมกับเทคโนโลยี เข้าด้วยกัน ดังนั้นผมจึงเทคโนโลยี OBEC Content Center ร่วมในการใช้รู้ในครั้งนี้ ยังไงฝากคุณครูทุกท่านร่วมมาเป็น OBEC Content Center ด้วยกันนะครับ ขอบคุณครับ